เบลล่าโดนอ้างชื่อทำเฟซปลอมจ่อจัดการตามกฎหมาย ตกเป็นหนึ่งในคนดังที่ถูกแอบอ้างชื่อไปใช้อยู่บ่อยครั้งสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานี รวมถึงรอบนี้ที่ถูกมิจฉาชีพอ้างชื่อสร้างเฟซบุ๊กปลอม พยายามสร้างตัวตนให้เหมือนเฟซบุ๊กส่วนตัวจริงๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้เบลล่าได้เปิดใจเอาไว้ว่า ก็ได้เห็นแล้วก็แอบกังวลนิดนึงเหมือนกันค่ะ คือตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆ อยากให้ทุกคนระวังกันเยอะๆ แล้วก็อยากให้ใช้วิจารณญาณกันเยอะๆ อะไรที่มันดูน่าจะเป็นไปไม่ได้ ดูเกินจริงก็อยากให้ทุกคนสันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่ามันปลอมแล้วกันค่ะ แล้วถึงการเอาหน้าหรือชื่อเบลไปแอบอ้าง คือเบลไม่มีทางทำอะไรอย่างนี้แน่นอน ก็คือยืนยันว่าปลอมค่ะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนระวังตัวกันเยอะๆด้วย คือยืนยันว่าปลอมเบลไม่มีทางเอาชื่อของเบลไปขอเงินหรือเรื่องของทรัพย์อย่างแน่นอน คือตอนนี้เอาจริงๆไม่ใช่แค่ประเด็นเบลก็โดนเองด้วยเหมือนกันค่ะ ก็คือมีการสร้าง Facebook ปลอม มีคนทำ Facebook ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ทักทุกคนไป รวมถึงคนที่รู้จักของเบลด้วย ก็คือมีเจตนาที่จะทำให้เข้าใจว่าเป็นเบลเอง ซึ่งเบลก็ยืนยันว่าไม่ใช่เบลค่ะ ก็ให้พี่พลอยติดต่อไปเพื่อให้เขานั้นหยุดการกระทำ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่หยุด ก็ได้คุยกับทางกฎหมายแล้วว่าเราจะทำยังไงต่อดี กับทีมกฎหมาย เพราะว่าความจริงเบลไม่เคยจัดการเรื่องนี้แบบใช้วิธีรุนแรง แต่เบลเป็นห่วงทุกคนมากกว่า ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะต้องดำเนินการอะไรสักอย่าง เพื่อปกป้องสิทธิ์ของเบลแล้วค่ะ